ก็วันนี้มาพูดคุยกับครูนะครับพอดีบ้านอยู่ใกล้กันฮะก็มีโอกาสได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวในอดีตนะฮะที่เราเคยเรียนด้วยกันนะครับ
เออ เออ อะไร
เป็นครู ผมนะครับสมัยเรียนป.4
เออ
นะฮะเมื่อก่อนก็เป็นเด็กที่ ไม่ค่อยได้เรียนเท่าไหร่
เที่ยว
<laughs> เรียน
เกเก
เรียนไม่ค่อยส่งการบ้านนะฮะเมื่อก่อน
เออใช่
<laughs> ไปโรงเรียนทุกวันนะฮะแต่การบ้านไม่ค่อยส่ง
แต่ว่าเมื่อก่อนเด็กเด็กมีนะ
อยู่กับคุณครู
<laughs>
<laughs>
แยกไว้นะ
อ่าได้คือ
มันก็แตกเองแหละมันมีหัวเออ
อ่า คุณครูอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ไปถูก
86
<laughs>
<laughs> ผมเคยเรียนกับคุณครูตอนอยู่ป.4 คุณนะ
ตีเด็กปรับ
<laughs> โดนตีนะ <laughs> เออ
ไปในตลาดแล้วนี่ฮะ เมื่อก่อนเด็กเดี๋ยวนี้ปรับอ่านหนังสือไม่ออก
อ่า
นี่ยังมาช่วยสอนเขาโรงเรียนอีกนี่
คือยังสอนอยู่เหรอ
สอนไปสอนเพลงสอนอะไรเขาขอช่วย
อ่า
เดี๋ยวนี้เด็กไม่ค่อยเป็นอะไรเลย
เมื่อก่อนเขาให้ท่องอะไรบ้างอ่ะคัดลายมือใช่ไหม
คัดลายมือ คัดลายมือต้องสูตรคูณ
สูตร
จดงานแล้วคัดครึ่งมันเขียนครึ่งบรรทัดแล้วมาส่งไม่รู้
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ไม่อ่านสือไม่ค่อยออกครูเองเขียนหนังสือผิด เขียนไม่ถูกครูน่ะ
เขียนไม่ถูก
เขียนหนังสือไม่ถูก
คือเดี๋ยวนี้ <laughs>
มาถามบ่อยเหมือนกันล่ะ นี่มาแนะนำให้เขา
อ๋อ
วิธีการ
คือเมื่อก่อนเขามีเทคนิคยังไงเวลาสอนเด็กๆเนี่ยให้แบบเขาเข้าใจง่ายอะไรเงี้ย
ไม่รู้ครูเดี๋ยวนี้ คือเขาเรียนเมื่อก่อนเราเรียนทุกวิชานี่นักเรียนครูสงขลา
อ่าฮะ
เป็นนักเรียนสตรีเผื่อครูสงขลา
อ๋อ
นักเรียนครูเหมือนกัน
ครับผม
เนาะก็เรียนมาจากทางนู้นเลยเขาก็เข้มงวดมาก่อนการเขียนหนังสืออะไร
อืม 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 ครูสอนกี่ปีที่แต่ปัจจุบันนี้กี่ปี
สอนตั้งแต่97 98นะ98 108 18 28 38 48 58 60กว่าปี
98
ตอนแรกยังไม่
2498
ตอนแรกยังไม่เป็นเทศบาล
อ๋อ
มาโอนเข้าเทศบาล06เมื่อก่อนเป็นขององค์การ
อ๋อ 2498สอนมา60กี่ปีแล้วครู
สอนมาคือปลดเกษียณ39ปลดเกษียณ20 กว่าปี
39 อ๋อ
สอนมา60ปีก็ปลดเกษียณก็นั่นแหละ
<laughs> เออแล้วเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้แตกต่างไงคือเวลา การสอนกับเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้เนี่ยที่เห็นความแตกต่าง
คือเดี๋ยวนี้เขาเอาใครถนัดวิชาอะไรก็สอนไปแต่เมื่อก่อนเราสอนทุกวิชา
อ่ะ สอนทุกวิชา
เราสอนได้แต่เดี๋ยวนี้บางคนสอนไม่ได้
อ๋อ
เพราะไปเรียนวิชาเอกอะไรมาล่ะคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรแต่เราเรียนหมด
อืมอืม เมื่อก่อนเรียนหมดเหรอเนาะ
ไปเรียนเปิดครูสงขลาเรียนอะไรเรียนหมดทุกวิชา
อืม
เปิดครูสงขลานี่ฝรั่งมาสอนนี่เขียนได้หมดอีกเดือนทั้ง12เดือนอะไรภาษาอังกฤษได้หมด
อ๋อ
สะกดอะไรได้หมดจำหมด
คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาเวลาคนจะเป็นครูคนหนึ่งอะจะต้องเป็นหมดเลยใช่ไหมวิชาอะไรเนี่ย
ต้องเป็นแต่บางคนเมื่อก่อนครูจบป.4 คนจบป.4 ก็มาสอนได้
อ๋อ
คืออ่านถือออกหมด แล้วสอนเข้าใจดี
อ๋อเมื่อก่อนคือป.4 เนี่ยก็คือสอนได้เลย
เขาออกเป็นครูได้เพราะครูไม่มี
อ๋อ อ๋อครูไม่มีเมื่อก่อน
ไม่มี
อืม แล้วความแตกต่างระหว่างเด็กเดี๋ยวนี้กับเด็กเมื่อก่อนอะต่างกันยังไง
เด็กเมื่อก่อนเก่งกว่าเยอะ
เด็กเมื่อก่อนเก่งกว่าเยอะ <chuckles> ดูจากไหนอะครู
ฮะ
ดูจากตรงไหนเด็กเมื่อก่อนเก่งกว่าเยอะ
ก็เดี๋ยวนี้ครูก็ที่เขามาสอนเขาก็บอก
อ๋อ
อ่านถือไม่ค่อยออกป.3 ป.4อ่านถือไม่ออกสิเมื่อก่อนอ่านไม่ออกก็มีแต่เราเรียกมาสอนทีละคนแต่นี่อ่านไม่ออกคืออ่านไม่ออกเฉลี่ยแล้วเยอะ
อ๋อ เยอะกว่าเมื่อก่อน
เยอะกว่าเมื่อก่อนที่อ่านไม่ออก
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนเขาจะเรียนแบบใกล้ๆชิดกันอะนะที่
ใกล้ชิดกันแล้วก็สอนสระอะสระอาสอนตัวสะกดสอนอะไร
อ๋อ
แล้วเขียนไม่ค่อยจะเป็นเด็กคนทำครูเองก็เขียนไม่ถูกครูบางคนมาถามอยู่นี่ภาษาไทยอะไรนี่ก็บอกให้เขา
ฮะ <laughs>
แล้วไปโรงเรียนก็ไปสอนเพลงเด็กเขาขอช่วยแล้วปีโควิดนี้ยังไม่ได้ไป
อาๆ
ปีก่อนนู้นไป
อ๋อก็คือเมื่อก่อนเนี่ยคือเขาจะเรียนแบบใกล้ชิดกันมากนะ
ใกล้ชิด
คือเขาจะเอาใจใส่แบบเหมือนลูกเหมือนหลานแบบ
ใจใส่ เดี๋ยวนี้ครูเขาว่าว่างนั่งดูอะไรเล่นอะไรไม่รู้ <laughs> นี่เขาว่านะ
<laughs> ไม่ได้พาดพิงอะไรเขาว่านะไม่ๆ
อย่าตาย <laughs> อย่าไปตายเถอะ
เออเวลาก็แบบพูดคุยกันอะไรเงี้ย
ตาย
สนุกสนานนะ
<laughs>
ก็แบบได้แนวคิดความคิดเมื่อก่อนนะ
อย่าตายเถอะ
ก็จำได้ตอนเด็กๆกูนะ
เอาได้ก็มั่งอะไรมั่ง
ก็ อืม
พอโตขึ้นมาเขาก็ ไปในงานเขามาขอโทษ
อ๋อ
ขอโทษครับครูครับเมื่อก่อนผมทำอะไรไม่ดีกับครู
<laughs> ผมเป็นยังไงบ้างเมื่อก่อนคือ
ที่เด็กมันเป็นหมื่นๆไม่ค่อยจำ
มันก็จำได้ว่าเมื่อก่อน
<laughs> จำได้แล้วจำได้
<chuckles> จำได้ <laughs> โอเคนะครับโอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสายก้ม